โอเคมาต่อ อี พี ที่สองนะครับสำหรับการขึ้นรูปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือขึ้นรูป Surface นะครับ ก็จะมีหลักๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คืออตัวนี้นะ Feature นะครับ Project Curve นะครับสำหรับสร้างสเก็ตนะครับคนละแนวแล้วก็เอามา project กันนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้เครื่องมือนี้นะครับ Project Curve นะครับ แล้วก็เครื่องมือของ Surface นะฮะที่เราจำเป็นต้องใช้ หลักๆก็จะมี Boundary นะครับอ่า Loft เนี่ยก็คืออ่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้มันลักษณะคล้ายๆกับตัว Boundary Surface นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ตัวอื่นด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นรูปนะครับ หลักๆเวลาเราขึ้นรูปนะเราจะขึ้นซุ้มล้อก่อน ถ้าถ้าจะให้ง่ายนะครับ ก็คือขึ้นซุ้มล้อก่อน อันนี้เราเรามองไม่เห็นแนวซุ้มล้อนะครับ ก็จะขึ้นแนวซุ้มล้อไม่ได้แล้วก็มาดูเมนูด้านข้างนะครับ จะมีเส้นอยู่สองเส้นนะครับงั้นเวลาเราจะขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมองดูอย่างน้อยคือสามมุมนะมุม front ก็คือด้านหน้านะครับแล้วก็มุมที่เป็น top แล้วก็ side นะครับ ก็สังเกตอันนี้คือแนวของเส้นนะเดี๋ยวผมลองสร้างสเก็ตขึ้นมานะครับสเก็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่อ่า ทรี ดี Sketch นะครับ เวลาเราสร้างสเก็ตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราต้องมาเลือก plane ที่เราจะสร้างก่อนจริงแล้วผมเลือกเป็น เป็น front นะฮะเป็น front view นะฮะ front view คือจะเขียนมุมนี้นะฮะผมก็ใช้ spline นะครับ เป็นเส้นโค้งอันนี้เราจะทำซุ้มล้อก่อนสองเส้นกด อี เอส ซี นะครับ เพื่อออก แล้วก็ลาก spline ให้ได้ตามซุ้มล้ออันนี้คือโอเคละได้ละ ก็กดตกลง ถ้าเราดูวิวนะครับ เมื่อกี้เราเขียน เขียนเอ่อเขาเรียกว่าเป็น plane ของ front view นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอยู่ตามแนวตัวรถเนาะนี่เราก็มาเขียนแนวแนวหนึ่งก็คือแนวของสเก็ตนะครับ จะเป็น side view นะครับเราเลือก right plane นะครับ แล้วก็สร้างตรงซุ้มล้อขึ้นมา จุดที่เราเขียนเมื่อกี้เนาะเราไม่ได้เลือกจากมุมข้างล่างสุดนะครับ เราก็เลือกจากจุดนี้สองจุด แล้วก็ ดึงมา โอเคทีนี้ผมจะเพิ่มจุดหนึ่งที่ สำคัญก็คืออาจจะคลิกนะครับสร้าง เป็น เรียกว่า split line นะครับขึ้นมา ก็ได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าสร้างแค่นี้นะครับ มาดูนะมุมนี้นะครับ ที่เราสร้าง นะครับเป็นเส้นอันนี้ก็คือ เป็นเส้นกรอบนอกนะครับเส้นกรอบนอก เนาะเส้นกรอบนอก เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่า ทิศทางเป็นยังไง อันนี้คือเส้นกรอบนอก นะครับ ดูแบบต่อนะครับ เดี๋ยวเราสร้างอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาครับ เป็น right plane เหมือนกันนะครับ สร้างจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ประมาณนี้ นี้การที่เราจะใช้ฟังก์ชัน project นะครับ project curve เนี่ยผมจะใช้ sketch ห้ากับ sketch เจ็ดที่ทำเสร็จเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาเลือกแท็บ feature แล้วก็เลือกเป็น project curve นะครับ อ่าเป็น sketch on sketch นะครับแล้วก็ติ๊กถูก เราก็จะได้ เนี่ยครับมันเป็นแนวของการสร้าง เส้นนะที่ project ทั้ง front plane แล้วก็ right plane นะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันก็จะเป็น ลักษณะของการขึ้นรูปเส้นแบบนี้นะครับที่เราเห็นก็คือเอาสองเส้นเนี่ยมาจอยกันนะ ได้ละนะครับ อ่า ก็คือเส้นนี้นะครับที่เป็น front plane กับ right plane นะครับ เราได้ project curve มาหนึ่งเส้น นี้เรา ทางที่ดีนะครับควรแปลงให้มันเป็น นะควรแปลงให้มันเป็น สาม ดี Sketch นะครับเพื่อให้ง่ายนะครับ อันนี้ผมก็ แปลงเป็น สาม ดี Sketch นะครับ ก็ จุดอ่าจุดนี้นะครับ ลากลงมา เพิ่มเส้นขึ้นมาหน่อยครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเราจะได้ที่สเก็ตอันนี้เราก็ hide ไปนะครับเมื่อเราเลือกนะครับเราเลือก นะครับ สาม ดี Sketch ก็จะประมาณนี้ นะ ต่อมา ล้ออีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำคล้ายๆกันนะครับอันนี้เรา ค้างไว้ก่อนนะครับเราค้างไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราทำเป็น ทรี ดี Sketch นะครับอันนี้ลบไปก่อนก็ได้ ต่อมาเรามาทำล้อหลังนะฮะ ทำเหมือนกันเลยนะครับขึ้นรูป นะเป็นสเก็ตนะครับขึ้นรูปเป็นสเก็ตนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ล้อหลังเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ เลือก spline เลือก plane ก่อนนะครับเป็น front ประมาณนี้ ถึงประมาณนี้นะครับ ข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูแนวข้างอีกที มันก็จะโค้งๆนิดนึงนะฮะ อ่าโอเค นี้เราได้ front แล้วมาดู side ต่อครับ ก็เลือกเป็นสเก็ตธรรมดานะครับเราเลือกเป็น right plane เลือกเป็น spline นะครับ เลือกสองจุด คลิกที่เส้นแล้วก็ดึงลากขยับนะให้มันเข้ากับ รูปนี้ ซุ้มล้อนะ ก็จะได้ ประมาณนี้ มาดูแนว สังเกตนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ มันเป็น right plane นะอยู่ตรง center แล้วก็คลิกรวมนะฮะ สองสเก็ตแล้วก็เลือก feature เลือกเป็น Project Curve นะครับ sketch on sketch คลิกถูกนะ เราก็จะได้เส้นขึ้นมานะครับ เส้นประมาณนี้นะครับเป็นเส้น curve ต่อมาเราก็ มา ใช้ ทรี ดี Sketch นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ Convert นะครับ Convert โอเคเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้คือ เดี๋ยวนะครับ อ่า มันได้แค่ครึ่งเดียวครับมันมันได้ไม่เต็ม นะมันได้ไม่เต็ม พอมันได้ปุ๊บเราก็ เลือกครับ ทรี ดี Sketch มันก็จะได้ประมาณ ครึ่งหนึ่ง นะ curve มันอยู่ตรงนี้นะครับ project เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ ลบไปก่อนนะครับ คือได้ได้ไม่เต็มล้อนะฮะ โอเค เราเลือก Project Curve นะครับ เลือกเก้าแล้วก็เลือกแปด สังเกตเลือกเก้าแล้วมาเลือกแปดเนี่ยจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลอง เลือกแปดแล้วก็เลือกเก้านะครับ Project Curve แปดไปเก้า ได้ครึ่งเส้นเหมือนเดิมนะสังเกต ได้ครึ่งเส้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรา เราจะไม่ได้ซุ้มล้อเต็ม นี้ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาครับเราก็มา เลือก ทรี ดี Sketch นะครับ Convert Entity นะครับ เราก็จะได้เส้นนะแล้วเราก็ มามาสร้าง curve เองได้ครับ สร้างส่วนที่เหลือนะ เพิ่มเติมนะ เรามามาดูแนวด้านหลังดูนะ สังเกตนะฮะอันนี้คือจุดที่เราเชื่อมนะฮะ ด้านหลังเนี่ย นะเวลาเราลากเสร็จนะครับ เราเราจัดในแนว ในแนวแนวนี้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องการให้ตำแหน่งเนี่ยมันขยับใช่ไหม เราไม่ต้องการให้ให้ตำแหน่งมันขยับนะครับ เวลาเรามาเลือก ที่เป็น back plane นะฮะ เราจะต้องมาใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเรียกว่าเป็น Sketch Triad นะครับ เพื่อที่จะเลื่อนนะฮะให้ ตำแหน่งหรือว่าทิศทางของ อันนี้คือ ตำแหน่งของจุดที่เราจะ ใส่ นะครับ แนวนี้คือด้านหน้า นี่คือ ด้านหลังสุด เราต้อง ต้องสังเกตดูนะฮะ เรามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ เพราะข้างล่างมันจะมีโค้งๆนิดนึง นะ นี่ก็ได้แนวแล้วนะครับ แล้วก็ ติ๊กโอเค เพราะฉะนั้นเราจะได้ได้ซุ้มล้อเห็นไหมฮะที่อยู่ตามแนวถ้าเราเราดู top view นะ อันนี้คือ ตามแนวเลย มี เลยออกมานิดนึง เนาะก็ดูล้อหน้า ล้อหน้าก็จะเลยออกมานิดนึงนะครับสังเกตนะฮะ งั้นเราเราก็ปรับได้เพราะว่าอันนี้มันเป็น ทรี ดี Sketch ทรี ดี Sketch เราลบออกได้ครับ โอเค ขยับมันนิดหน่อยนะมาดู ดูแนว แนวก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่าแนวนี้ยังได้อยู่นะฮะ แนว top ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ข้างหลังได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาขยับแค่ ด้านหน้า เนื่องจากว่าเราใช้เป็น Auto Sketch เนาะนั้นเราสามารถคลิกที่นี่เราลบออกก็ได้หรือว่าคลิกที่สัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยลบออกก็ได้ครับ ไม่งั้นเราจะขยับ ขยับไม่ได้นะเห็นไหม อ่านี่เราขยับได้เพราะเราเราลบออกแล้วนะครับ อ่าข้างหลังก็จะได้แนวข้างหน้าได้แนวละ มาดูด้านข้างครับ อ่าด้านข้างมี ขยับนิดนึงเห็นไหมครับอ่าด้านข้างมีขยับนิดนึงมาดูด้านหลังนะ เราต้องดูหลายๆมุมนะฮะ ด้านหลังนะระยะตรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาขยับ แนวนี้ฮะ โอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูข้างบนอีกทีนะครับ top view อาจจะยากตอนเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เรา hide ไปเลยนะครับ ที่เป็น curve เรา hide ไปเลยนะครับ อ่า นี้เราได้ล้อเรียบร้อยแล้วมันก็จะง่ายขึ้นแล้วสำหรับ การ ขึ้นรูปนะครับโอเคสำหรับ อี พี ที่สองก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี หน้านะครับ อี พี ที่สาม